แม่มิว นิษฐาเผยคลิปน้องมาริน นอนแปรงเหงือกแบบสบายใจ ไม่มีร้องงอแงสักนิด เก่งมากๆเลยสาวน้อย ขึ้นแท่นเป็นอีกหนึ่งซุปตาร์ตัวจิ๋วขวัญใจพี่ๆแฟนคลับเป็นที่เรียบร้อยสำหรับน้องมาริน ลูกสาวตัวน้อยของนางเอกสาวมิว นิษฐา กับสามีนักธุรกิจหนุ่มเซนทราพุทธที่ออกมาลืมตาดูโลกได้เดือนกว่าแล้ว แถมคว้าหัวใจของใครหลายคนให้หลงไปตามๆกัน ล่าสุดแม่มิวได้โพสต์คลิปของลูกสาวน้องมาริน ที่กำลังนอนแปรงเหงือกแบบสบายใจ ไม่มีร้องงอแงสักนิด เก่งมากๆเลยสาวน้อย หลายคนเห็นแล้วถึงกับพร้อมใจกันกดหัวใจให้รัวๆ เราตามไปชมคลิปกันเลยจ้า
มัมมัมอ้ำมัมมัมกันค่ะ อ้ำมัมมัมกันนะคะ ถูลิ้นหน่อยถูลิ้นหน่อย ถูลิ้นหน่อยค่ะ ถูลิ้นหน่อยค่ะ อ้าปากกว้าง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  เก่งมากเลย
สบายไหมครับ
อืม